อาเพิ่นโทรมาบอกว่า
บายดี
ควายลุงเดาออกลูกบักหลายไม่ได้นี่ทุกคน
เครื่องหมอใหญ่
เนาะกินคือหยัง
เจ้าบ่คอยบักชั่นหรือบักนั่นหรือบักไปจะให้
มี
นี่นี่เอิ้นว่ากระซามันนี่เด้
เอ่อภาษาบ่ค่อยเอิ้นหันปลาเต้ามัน
เตามัน
ภาษาขา
กินเบียร์
อันนี้คือใส่ก็ใส่
ใส่ขิง
ว้าวอ่ะ
ผักหอม
ปาด เบ็ดวิทย์สงกรานต์วิทย์ปีใหม่
มากระซามัน
กูบริกรมัน
นี่หยวกกล้วยไปเนี่ยทุกคนนี่ของกล้วย
มันมันอยู่กล้วยปลากล้วย
ก็มีอูนี่พิเศษบ่แม่นพิเศษใส่ไข่ได้พิเศษใส่เกลือ
ไหนอุซิม
เออ
ลูกไผ่มาเฮ็ดสัวข้วยให้กินน้องข้วย
ก็กล้วย
เสือน้องครัว
สัวน้องข้วย ไปจะได้ น้อยหนึง
เจ็บแล้ว
กับสบายดีและสวัสดีทุกคน
บายดี
มื้อนี้ สิไปนั่งลาวอีกเลยทุกคนมื้อนี้เพราะว่าอาเพิ่นโทรมาบอกว่า
บายดี บายดี
ควายลุงเดาออกลูกแล้วเพิ่นบอกให้ เอาเครื่องไปเฮ็ดกินนะเพราะว่าอยู่ทางเพิ่นมันบ่มีผักหอมเพิ่นบอกให้เอาผักหอมขิงอิหยังไปแหละทุกคน เอาไปใส่อ่ะบายดีลูก
บายดี
บายดีน้องงามๆนี่
บายดี
บักหลาสิไปไสมื้อนี้
ไปหาอือ
ไปหาอูโอ้ไปหาอูเนาะไปได้หยังไปผากอูมื้อนี้
อย่ายุ่งไปป่ากู
ใส่หนมนมอยู่ไส
นู
บ่
ลาถู
ไปอูสองคนเด้อทุกคน เพราะว่า ผัวเพิ่นก็ขึ้นภูนะขึ้นป่าขึ้นป่าไปเฮ็ดไม้ เพิ่นโทรบอกให้ไปเฮ็ดเอาผักหอมเอาเครื่องปรุงอิหยังไปใส่เลยทุกคน เพิ่นบอกให้ชวนเอื้อยไปนำแต่ว่าเอื้อยบ่ได้ไป เอื้อยคาลูกเพิ่นลูกเพิ่นมันสอนะเอาไปนำบ่ได้ ลูกเพิ่นผู้ไปบ่เป็นหั้นแหละทุกคน ที่จริงหั้นเพิ่นเกิดก่อนเฒ่าสไปอีกได้ลูกเพิ่น เฒ่าสไปหากะ สามปีสิเข้าสี่ปีเลยทุกคนเบิดเดือนนี้ก็ เดือนที่หนึ่งวันที่สิบสองก็แม่นวันเกิดเพิ่นเพิ่นก็สี่ปีเต็มส่วนนางน้ำใสก็ห้าปีแล้วเด้ทุกคนแต่ว่ายังไปไสยังบ่ทันได้ยังช่วยเหลือตัวเองบ่ทันได้ย่างบ่ได้ไปบ่ได้นะมีแต่นั่ง เวลาเพิ่นอยากไปหันไปนี่อยากย่างไปไสอยากเอาอิหยังเพิ่นก็แบบว่าเพิ่นสิกลิ้งไปเลยนะทุกคนเพิ่นตูดไปเองก็ยังบ่ทันได้นะ ว่าเพิ่นเป็นคนบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดมื้อนี้ได้ กระบองได้ไปฝากแม่อูเพราะว่าแม่อูเราบ่มีกระบองดัง กับผักสมิกแม่เก็บมาแต่นาแม่อูเรามักผักสมิกนี่ เอาไปฝากแล้ว กระบองนี้ถ้าขายอยู่บ้านก็ลืมห้าสิบพันเด้ทุกคน ถ้าเวลาร้านค้าเขาเอาหลายๆไปส่งเขาก็ลืมละสี่สิบห้าขายให้แม่ ไปลูกเดี๋ยวเอาแม่เอาผักมิกให้กัน ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่เด้อทุกคนอย่าเผาเบื่อกันเด้อทุกคนวนเวียนวนเวียนอยู่แต่แถวบ้านแถวเรือนนี่แหละ เพราะว่าเบาสบายเพิ่นก็ ไป ตามทางของเพิ่นนะสะอ้อมก็ไปตามสะอ้อมตามทางของสะอ้อมเพิ่นก็ขึ้นป่าสะอ้อมก็วนเวียนวนเวียนอยู่แต่แถวบ้านแหละ คือสะอ้อมว่าไปคลิปก่อนแหละทุกคนถ้าสะอ้อมบ่ไปกับบ่าวสบายสะอ้อมก็บ่มีหมู่ไป
เออทูเก่ง
เพราะว่าสะอ้อมบ่มีหมู่เฮ็ดคลิปคือกันเด้ อีกอย่างก็ผู้หญิงก็บ่ได้มักขึ้นป่าอิหยังปานนั้นนะมีหมู่ผู้หญิงก็ได้
แม่เบียร์ไปหมอ
เพิ่นก็ บ่คือผู้ชายปานใด ไปนี่
ไป
ไปไปไปใช้
น้าไม่รู้
แม่ อืม ก็เรื่องก็ตั้งแต่
บ่แพงจะบ่ จากแรกจะไปทางไหน
ก็ตั้งอยู่บ่
อยากแม่นลิ้นซ้ายบ่รถจิ๋วไป
กินจ้ะ
สิไปไสมาไสก็ยากเด้อทุกคนเพราะว่าสะอ้อมบ่มีหมู่ไปสิไปคนเดียวก็ บ่กล้าก็ยาก
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วยังบ่ทันฮอดกำลังฮอดหน้า ถ้าเลยฮอดเที่ยงไม่อยู่ซ้ำ
แม่แม่แม่แดง
ฮะ
แดงอู
ให้แล้วฮอด
แม่ แม่ครูแดงอู
เออเที่ยงอูอยู่พูน มันออกฤทธิ์แล้วบ่เนาะ โอ้ออกฤทธิ์เลย
ออกแต่ประมาณ
ใครแต่ว่ายังได้เนาะมันตัวแม่เด้อตัวเถิกนี่
ตัวเทิก
มา เราได้ตัวเถิกเนาะ
พอไปซองเบิ่งมื้อเช้าหันแต่เช้าหันเออขอว่าข่อยตัวนี้ก็ยังบ่ทันออกว่ะ
บัด บ่
บัดนี้มาเบิ่งไก่สิแจ้ง
มัน
แนมไปเขาว่าเอ้าสมาว่าลูกนอนอยู่ครู
มันออกมันออกตอนใดสนอกมัน
ออกตอนใดอีล่ะ น้องมันจะถึงค่ะ
อะไรมันออกตอนใดดอกมัน
ออกประมาณนี้นะมันเช้านี่เจ็ดโมงนี่
โอ้เฮิงเติบซะเนาะ
อืมแสดงว่ามันออกช่วงตีสามตีสี่นี่แหละ
เออเฮิงเติบ เออแล้วได้ตัวเถิกเนาะ
ใหญ่เนาะ
เออใหญ่ขนาด เอ้าสิขี่ใส่ลูกแล้วบัดนี้ โตบางใหญ่มาเด่นทุกคนถ้าก็ออกมาคืนนี่ ประมาณตีสองตีสามนี่แหละอาวะบู้ได้แนวกินดีอันนั้น <laughs> หนึ่งเขาอีกว่าติ
นึ่งข้าวอีกยันบ่อิ่มเด้
มื้อนี้ไม่เนี่ยมาฝากอยู่ได้มื้อนี้
ฮะ
มีกระบองมาฝากเด้
โอ้
กับผักหมิกมิว
เออ
ผักหมิกมีแต่งามๆ
โอ้ลูกไผ่เจ้า ก็สิเสียงไว้ได้จนปะดาวเห็นแล้วจังได๋น้ำก้อย
เออไว้ เพิ่งอีกงามคือยังแม่แล้วเก็บมาแต่นะ
เอออ้าวขอบใจเลยล่ะ
เนี่ยนี่แหละกินกับขี้ปลาเนาะ
เออ
บ่มีขี้ปลาอีกได้พัก
มาละบ่เพ่งกูมาเลยล่ะ
ยังบ่ทันมาอ่ะ
เออ แล้วปะ
ลุงป่ายกับบ่ทันมาแต่ว่า
บ่
จังหวะ
โยบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ลงไปจ้ะ
ลงมาบ่ทันนะตี สามสี่คืนได้แล้ว
อ่า
โอ้ไปเมาเนาะทางอานั้นบ่จักอายบ่จักหนองเนาะ
เออ ตะกายทั้งหนองบ่สามบ่ติ
บ่บ่จาม
จะกินข้าวบ่มิว
ยังก็บ่ทันได้กินข้าวเช้า
บ่บ่ทันกินข้าวเช้า
ตาลูกไผ่
จานลูกควาย
ตาลูกไผ่อยู่ติ
เออ
ตาลูกไผ่มาต้มนองกล้วยให้กินบ่ ลายบ่ลายบ่อ่านออกมัน
นี่ ล้างไว้อย่างดีเด้
โอ้ล้างไว้เลย
เพราะว่า
มีแต่จบ
นึกว่าปลาพ้อย
ปลาพ่อยบ่มาแล้วก็เตรียมเครื่องมาให้โอ้พุ่นนี่บักลายไม่ได้นี่ทุกคน
ล้าง เครื่องหม้อใหญ่เนาะ
นี่เครื่องแล้วเตรียมให้
อืม
ใส่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ปรุงให้เรียบร้อยค่ะ <laughs> มามาก็ซ้ำมา
ทำมาเนาะ
พวกเจ้าต้มเปื่อยแล้วพวกเจ้าจะเอาเครื่องปรุงลงแล้วอ่ะ
ไปปาดออกเพราะว่าแม่ว่ายันมันบ่สุก
โอ้แม่นหันแรกมันก็นานซุกเนาะ
เฮา อืมเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอน
ปาดแล้วเออ โอ้มันได้กินของเสียบตัวนี้
ปาดเขาในซองหวดเด้อเด้อมื้อนี้กะ
น้องคุ้ย แม่ย่าก็ยังบ่ทันกินข้าวได้ยังถาลูกไผ่มา แปดโมงเก้าโมงเลยยังบ่ทันกินข้าวเช้าอยู่มิว
โมงเช้าเช้า
อืมมีแต่หมักอันนั้นมันหมักกะซามันนี่
มากะซาบ่นี่เขาเอิ้น
เอ้ยหมักกะซาแต่ภาษาไทยจะเอิ้นหยัง
นี่อิหยัง
จักอีหยังมันใช่หรอ
บ่แม่นบ่ขี้อันนั้นค่อยหน่อย
บ่แม่นนะ
แต่ว่ามันก็อยู่ในนี่แหละจะอิหยังแหละ
เอาเอาออกใส่หมอตัวนี้หมอใหญ่ตัวนั้นสิขางน้ำนี่
อืม
หมอตัวนี้เขาจะเอาหมอตัวนี้ขางมัน
มันสินัวหรือมันสิซัวมื้อนี้
มันสิน้อยโพดค่อยขาใส่หั่นขาใส่ แก่ข้าว ข้างน้ำท้าน้ำเดือดเพิ่นทุกคนจังสิเอาลง
คันใส่คาอันนั้นเนาะบ่ได้สั่ง
ใส่สมก็ใส่ใบสมเสียว มันจังแซ่บบ่
จังว่าแหละเห็นมีอุก็จะเฮ็ดแต่ละเทื่อก็จะใส่
โอ้ใส่ใบสมเสียว
มันดับข้าวเขาว่า คนโบราณเนาะ
อืม
ก็ว่าใส่ตัวนี้คือจังนัวลองเบิ่ง
เอาลองเบิ่งตัวเดียว
ใส่หลายส่ำนี้พอแล้ว
อ่ะผสมปานใด
มันก็บ่ได้ส้มหลายดอกพอดีนะ
อ่าอันนี้หมอกำลังจะเริ่มสิเดือด
ระวังมันโป่งใส่
ไอ้มันจะให้อุกิน บักชันหรือบักนั้นหรือบักไป
อย่าเหยียบของป่า
บักไป
อืมของป่ามาพี่มาพี่
กินเบิดเลย
เอาไปขนาดจ๋า
คักอะไร ไอ้เจ้ามัน
เนาะกินคือหยัง
ช่องกูไปบักชันหรือบักนั่นหรือบักไปจะให้มือกินเบิดเลย เออ
เอาไปเหรอ
เออเอาไป
ไปขึ้นเทิง
กินเบิดเลย
ลงลุ่มบ่ โอ้ยบักสั่นโอ้ย
วางไว้ให้มันเปื่อยอีกจักหน่อย
เขาบ่คิดยากนำจ้า บอกว่า
พอแล้วปรุง ปรุงรสใส่ปลาแดกจักหน่อย
นัวนัว
แล้วก็ใส่ผงนัวใส่เกลือตั้งบ่เล่นน้ำหมูดีเนาะมึงนะเอาอันนั้น
มันบ่ มันก็เล่นห่างๆโมหั่นแหละ
เออมัน
เพราะว่า พัฒนาการของมันมันสามันบ่เข้าหมูเด้ ใส่ลายเสียบลาย
อืมอร่อยนะ กันไปพอเห็ดถึงคักเลย
ขอยยังสิใจอีก ขอยก็กินเป็นหนวดลายคือกัน
อ่าเฮาชิมก่อนว่าจังใส่เกลือหรือใส่น้ำ
รอปรุงซ้ำอีกก่อน เดี๋ยวเสียออกมาซอย
เปื่อยนี่แล้วบ่เนาะอืมมีแต่ไม่แต่อาหารมันเนาะน้องคุ้ยนี่ ก็หาก็สิได้กินในน้องคุ้ยบ่บ่มีคุ้ยมีคุ้ยตัวเดียวก็ตายซะ
ชิมเบิ่งอย่างว่ามันเค็มน้ำปลาแดก
โอ้ลงทับขิงลง ทับลงเลยตัวขิงเนาะ เสียบ่
อันนี้ก็สิซื้อออกมาซอย
โอ้มันโผล่เอาเสือออก เสือออกไปซอยปรุงแล้วก็ โม่พวงหนึ่ง
ใจสวยใจกระโดด น้อยมันเย็น น้อย
โอ้พวงสองยังตั้งมีแต่อันนี้มันเลอะอันนี้เนาะ
อืม
เฮ้ยอันนี้กระถั่วเจ้าอันนี้มันหัวอันนี้อ่ะ
หัวบ่
เออ
อุ้ย
เยอะ
สิบ่เอาอันนี้มัน
มันหัวมันหัว บ่เอาน้ำ
เอาแต่
เอาแต่ตอนมัน
จ่อยหากระทองลงหม้อ
นี่พวงสาม
อ๋อเราไปจุก เลาะ ประกบไปจะเลาะเด้ออ๋อ
มี
เลาะ เลาะประกบเอาที
ยังลายอยู่เลย
โอ้
เริ่มหอนเลยดิ
วางไว้ก่อน อืมพวงตัวนี้ <laughs> มันงามอีหลี
ตัวนี้กำลังหยวกกล้วยมันเพิ่น
อืม หยวกกล้วยมันกระแสบคือกัน อุ้ยตั้งหลายอีหลีเนาะ
อืม
ถ้าระเบิดบ่ให้
ไปแล้ว
<laughs> เบิดแล้ว
แต่ก็ลายเติบเลยนี่มันหยุบเนาะ
อืมลายแล้วเนี่ยมันหยกนี่
มันเย็น
ลายให้มันเย็นมาเลย ลายอีหลี อันนี้แบกไว้ให้เจ้าของคู่ไอ้เลยตัวนี้
บัดนี้บ่แม่นเจะคองเด้อนี่บ่
อันนี้บ่เป็นเจ้าของ <laughs> เอาคือได้ลายแท้
จะมาหลายแท้
โอ้เผื่อจะว่าประดอกนำเด้เนาะ
อันนี้ อืมเพื่อเฮาแบ่งกันเด้ญาติพี่น้อง
เออเผื่อแบ่งกันหลายคนอันนี้เจ้าของเพิ่นผู้ผู้เดียว
อันนี้สิเอา
ก็เอาไว้ให้พอบักจันเลยดื้อ
มาไว้ลูกสาวแล้ว
เออ
ยังลูกเคยเจ้าอีก
เออแล้วยังห่วงลูกเคยเราอยู่ <laughs> แบ่งไว้ให้ผู้ไปผู้นำแน่
เออ
แออย่าดาลาบาเว
ขอบุกสั้นนำแน่
ทีนี้มาให้ปลาดาวปรุงเอง ไม่ได้ตักเครื่องไว้ซื่อ
มันเย็นอะไรก็ซอยเลยซอยซอยกัน
ๆยังงัวบ่ เออเออเออรัดเอารถ
มันเป็นโมงเหรอ
มันโพดเลยนะฮัมเขา สั่งแต่ว่านี่ปานนี้ก็ออกมา
เจ้าเหนื่อยอีกว่ะ
จิเมื่อจิได้เผาหนองข่วยอยู่
โอ้ยมันออก
ก็นี่ดี
นี่ดอกจากถืออะม่านปากเลยได้ใส่เอ้ย
โอ้ยถูกว่ากูว่า เขาคอยจะเป็นมากเก่งดาว กินเรีย
เออ
เราจะจ่ายไปกินตาม
เราขี้เกียจเนาะ
มันจะเรีย
เสียงดังกัน ใช่ละ
บ่พ่อย
บ่
อันนั้นนี้ อันนั้นกกเลยนะไซอะไซอัน
โอ้
ลูกแม่ครูต้องไผ่
มายังบางนั้นบอกจัน ไปอยู่น้ำหนองพุ่นอยู่น้ำไม้ไปลินพุ่นไป
อันนี้จักอีหยังมันตัวนี้เอิ้น
หยวกกล้วยมัน
บ่แม่นนี่กันหนึ่งนะอยู่วัดมันบ่มันเป็นเอ็นมัน
บ่
มันเป็นเอ็นมันหากล้วยมัน
เนี่ย
โอ้หากกล้วย
หักกล้วย
เออหากล้วย
หากกล้วยหยวกมันอีกจังหนึ่งหั้นนะ
บ่
เออ
แต่หยวกกล้วยนี่คือบ่ค่อยเห็นนะมีอูมันมีแต่มักกะสามัน
เออ
มักกะสามันหลายอีหลีเด้
มันก็จ้ามันละ
อันนี้บ่
เออนี่เด้นี่นี่เอิ้นมักกะสามันนี่เด้
อะภาษาบ่ค่อยเอิ้นหันปลาเต้ามัน
ปะเตามัน
ปลาเดาปลาเดา
ภาษาขา
ปลาเดาอัน
ปลาเดา
ปะเดา
เออ
ปลาเดาหันเดเขาบอกเป็นเลยเด้
ซอยแล้วเลย กันจะใส่ถาดเดี๋ยวลงหม้ออีก
ตรงนี้จักหน้อยมันบ่
ไป
อืมต้มอีกจักหน่อยมันมาทันเปื่อยกันเลย
ขับไป อืม
อันนี้มักกะซามาอีซีม อืม
กินดอก
แซ่บ ของแซ่บเนาะ
มันก็สิแสบอยู่บ่ลูกกับพ่อลูกนี่
ลูกก็พอลูกโยเนียโยเนีย แม่ละสองละสามแม่ละหนึ่งใส่ผักหอมใส่
อืม
เชิดอีหยังสัวเลยเนาะสัวสัวน้องคุ้ย
แสบ ตัวน้องกล้วย เอาเออเอามาให้ซะ
ปรุงหม้อเลย
มีแต่ห้องเป็นน้องเราเราเป็น
อันนี้คือใส่ก็ใส่เป็นแหวนเป็นแหวนใส่ได้
ซอยเป็นแว่นบ่
เอ้ย มันบ่เป็นหยังมาพอ แล้วสิเหม็นบ่
ยัก
ข้าไม่รู้ ซอยขิงใส่น้ำ
อืมได้ บ่มีบ่ได้บ่มีที่หัวสังไข่เนาะ
จังดับข้าว
เออ
จังแซ่บบ่สิไข่ก็ใส่แล้วมีอยู่
เออ ไอ้ กับข้าว ไปเทียบกับลงใจ
ผักกระเทียมจะสิใส่แล้วอะ
เราบ่มาเราบอกก่อนเลย
บ่ถือจักแล้วผักเปียก
เห็นแต่ไม่อุนั่นแหละเราติว่าอยากบ่เห็นสิติกินได้บ่
อย่าใช่
อย่าใช่
โอ้แล้วกินได้เบิดบ่คะ
เบิด คาคิงเอียง อันนี้เราผัดเมนรสดีเราก็มี
อืมเราบ่มัก
กระเทียมนี่แห้งแล้วแหละ นะเอาสำนีไปก่อน
อืม ปรุงบัดนี้ใส่แต่บักพริกกับอันนี้นี่แหละเนาะข้าวคั่วนี่แหละ แล้วก็ผักหอม
ยังบ่
ข้าวคั่วอยู่ใส่บ่
พี่เบิ่งก่อนเราใส่แล้วก็มันพอยังจังใส่น้ำล้างแต่มันมันเผ็ดหรือว่ามันเค็มแล้วมันสิแก้บ่ได้
เรื่องลงไปเก็บ
นี่แต่ผู้เฮ็ดเป็นเนาะ
มีแต่บ่เฮ็ดกินแซ่บซำเฮ็ดนี่
กว่าสิได้น้องคั่วแอนดอก
คือดีๆลูกอยู่ในโต๊ะ
โตกยังมึงเห็ดโตกมึงไปเก็บ
อันนี้ ใส่ลายบ่ใส่สำนึงเนาะ
น่าเติมแล้วข้าวคั่ว
เติบบ่
มึงเห็ดชัวกูโตกไปเก็บเด้อ
ไอ้บ่
เออเอาอีกข้าวคั่ว
ลงไปเก็บ ไว้ค่ะ มึงเห็ดโตกลงไปเก็บ
เออ
บ่ส่งสิเผ็ด ซิมเบิ่งพี่นางเผ็ดหรือบ่
ลงไปเก็บไปล่ะ
ใส่อีกกันเอาบ่ทงเผ็ดกันนะบ่เผ็ดดอกค่ะ ใส่ขิง
ว้าวอ่ะ
ผักหอม
มึงจะมามาถือแบบว่าไปกินน้ำมัน
ใส่ส้มบ่หลาย
ลงไปเก็บได้เชือกกูมึงเห็ดตกไปได้ล่ะ
อืม
ลงไปเก็บมันกระลางบนมันตกมันใจ
สิแซ่บบ่
ชิมเบิ่ง
ปกตินี่ใส่อันนั้นใบอันน่ะนัวได้ล่ะ
ตกกระลาง
เบิ่งเป็นจังได
เนี่ย <laughs> คือว่าเป็นจังไดอ้าวจ้ะ
จะมันขาดอีหยัง
ชิมนำกัน
เพราะว่ามันขาดเกลือนะ
ขาดเกลือบ่
อ่ะซิมเบิ่ง ต้องให้แม่อุซิมเองแล้วค่ะเนี่ยอันนี้ เป็นจังได
ขาดเกลือคือว่าจาง
เขาบ่กินเผ็ดแต่ว่าซำนี้ขอว่ารสชาติซำนี้เราหันสิพอดีแหละปะดอก
เออตักให้ปลาดอก่อน โอ้ลงไปเอาเสือให้อูบ่ลูกบ่
เออมันเห็ดตก้
โอ
โอ้ลานกูไปเอาเสือให้อูไอ้ย่า
อืม
เรื่องนี้ตอนนั้น
ไอ้ย่าก่อนอะพิษ
ตักให้ปลาก่อนยายกันกินผลละน้อยเนี่ยมันบ่หลายเนาะ
ไอ้ย่าลูกอภิ
น้ำเอาน้ำละลายให้เรา
มันหลายคนอืม สดน้ำ
เดี๋ยวไว้อยู่พุ่นมามานี่มาใส่พริกใหม่เฮา
ใส่บักพริกกับเกลือ ใส่เกลือกันก็ได้เกลือมันละลาย
ใส่เกลือนะ
นะ
ใส่ลาย
เออนั่นแหละมันโหลดที่ใหม่บ่
อือใส่เกลือเลยดิ
ใจที่เราเอา
มาส่งสิเผ็ด มาเผ็ดตอนท้ายตายหาเลย
ทั้งเพชรทั้งเก็บตอนถ่ายไปจักลายเสียของไปเลยเลย จีบอีกรอบสองเอ้า
ไม่จะได้
อืม
ทานยังอีก
บ่เผ็ด
มาเผ็ดอีกวะ
อืมบ่อยากเผ็ดปานใดกับบ่อยากนัวปานใด
มันยังหนวดใส่เป็นหนวดเพิ่ม
ใส่เป็นนัวเพิ่มอีก
ใส่ลายแสบลายได้เนี่ย
เดี๋ยว
มันคือบ่เสบคือบ่พอเห็ด
อืมพอพอใส่เกลือแล้วจังหน่อย เฮ็ดจะได้ฉันเป็นคนละมื้อกันเนาะเฮาก็ได้
พักไปเอาไว้ในห้อง อย่างน้อยพออันลูกอีลาที่ไหลมา กันไปกันแล้ว อันมันได้กินบ่มันไปจักกินข้าวคนอันสอคนสอ
เผ็ดบ่ ใส่เกลือจ้ะ
ห่วยใส่ไปใส่มา นะ
พวกบ่มีฝีมือเป็นแนวนี้ สองเทื่อสามเทื่อใส่ละเกลือก็ได้
เอาซิมก่อนจ้ะให้ลูกไผ่แล้วซิมก่อนจะได้รู้ว่าแม่อุกินแบบใดซำใด
กินย่างชูชีพก็เลย ชูชีพก็เลยกินน้ำชูทั้งหมด
พอดีแหละ
บ่พอดีก็บ่ทนสิปรุงเลยได้
แม่อู้ซะเดี๋ยวนี้ผู้
ซิม อู้ซิมอู้
มันจะให้อุตาบอด
เอาไปไปอู้เสียไปอีก หอนเด้อไปอู้
เป็นจังได๋ ขาดอีหยัง
ไอ้เกลือจักหน่อยกูกูไปสั่นชอบ
เกลือบ่พอ
ตักเอามาฮะ
ไปอู้บ่พอเกลือ
เออมาช่วยพ่อ
อ๋อแม่อุนี่บริษัทอันนั้นเกลืออีหลีเด้
แค่นั้นนึงอย่าไปใจร้ายแล้วอย่ามัน
เออเออ
ดูหันข้อแล้วถูกกูหันว่ากูไปสั่นชอบ
กินกับบักสาย
บักสายบ่ว่าที่บักสายกินเค็ม
มันกินได้เบิดนะบักสาย
โอ้มันบ่ตีเนาะ
ใช่
บ่ติ บ่แต่เฮ็ดสุกๆให้มัน
กินเป็นบนดอกจาน
พอบ่ นี่เกลือนี่
อ่ะ ใส่อีกนิดนึง
อืมกดให้เราบ่
อืม
กดให้เราก็มีอูนี่พิเศษ บ่แม่นพิเศษใส่ไข่ได้พิเศษใส่เกลือ
นี่แม่อยากกินลูกเตะลูกกูบัก
จูกินนั่นพอดีแล้วชำบ้านชำเมืองกินกูมันจะกินเช่นนี้จะน้อย
ที่บักคอบักกูบักฮา บักเฮบักเฮบักฮาบักฮา
ว่า
ก็ได้
นะดีบ่ดีเราว่าบ่พอเกลืออีกจังมาจะมาเติมให้เรา
เอาเลยอย่าจะได้
พอแล้วเขา
หามามากินข้าวนะแม่อุเด้อฮะ
เออเอิ้นไอ้ซ้าย
ใช่
มาเด้อไอ้ชายกินข้าวชายชาย
ชิมเบิ่งแม่อุเติมให้ได้ได้เกลือก็ได้
เอา ซิมไหนอุซิม
เออ
ลูกไผ่มาเฮ็ดสัวข้วยให้กินน้องข้วย
ก็กล้วย
เสือน้องครัว
สัวน้องข้วย ไปจะได้ น้อยหนึง
เจ็บแล้วอร่อย
แซ่บแล้วบ่พอแล้วบ่
เราบ่พออีก
อร่อยโอเค
อร่อย
ลูกไผ่เราเฮ็ดคักคักคัก เนาะ
เอาไปย่อกินเองเลยตอนนี้
ไปใส่รสดี ไปใส่รสดีแล้วก็ไปทางใหม่แล้วแหละแม่ เอา พิเศษพิเศษ
ของเราเองเนาะตอนนี้
ใส่ละ
ใส่อะไรตัว
กระโต
ใส่จานหน่อยก็ได้
เจ๊สมาชิกก็มาหลายแท้
แล้วแล้วทุกคนจัวน้องพ้วยจะเสียบอยู่ได้ มาชิมก่อน
แม่บอกสั้นเด้
บักสั้นบ่
อืม
บอกเพื่อน
อืมดีแหละชิมบ่ล่ะ เอา
แซ่บปักไต่มันแล้วมามัน
อร่อยไหม อร่อยบ่
อะไร
อร่อยมาทุกคนมากินซั่วน้องห้วยน้ำกันแซ่บๆแซ่บบ่แซ่บก็เป็นแซ่บและแนวของแซ่บ
มัน ไปตักให้ผู้อื่นเขาว่าสิได้ของเด้
จะได้ของ
มา
สำหรับซองแม่ครัว
ขอยา แหละ
อืม
เลยเราออกมา
เดี๋ยวบ่
ได้แล้ว
อืมให้เขาลูก ให้เขานะ ไปอีดาวของบ่ใส่
เป็นทิศแล้ว
ทิศหนึ่งบ่มันบ่ได้อาบน้ำค่ะ
อืม
บ่ลูกจะบ่มักก็บ่กินลูกบ่ไปยำเรียน
มาเด้อลูกมาเด้อมากินข้าวเด้อ
เยอะ
มาเด้อเมาเมามากินน้ำมิอุมาไหม
มาเด้อเมา
เยอะมาเยอะบลาบน้ำก็ว่าจากเท่าไรเป็นอาทิตย์
มาแล้ว
มันคือบ่ขึ้นมา
เยอะเมาเยอะ
แต่ว่าก็ซ้ำนี้ได้แหละอ่ะสมกับเฮาอันนั้นอยู่ดอก
นี่พูด คุณ คุณเนื้อข่อย
รสชาตินะนะบอกถึง
เนี่ย
ว่าอันนี้มันนัวอยู่แล้ว
อันนี้หยวกกล้วยไปเลยทุกคนนี่
มา
หยวกกล้วย
มากินข้าวเยอะละเยอะ
ของ น้องกล้วย
มันมันอยู่กล้วย
โอ้ยพูดให้เด้อกันไม่ตั้งไง
ปลากล้วยได้
แคบกุดกุดกุด
นัวเนาะแบบ
อืม คนนั้น คนเห็นกินบ่แซ่บเห็ดยังแซ่บ
แบบ
แม่
นัวขนาดเลย
จับมือ
กินหนูกิน
จับบ่
อืม
อืม อืมลูกปวดนะ
นี่แม่
มาได้จ้าตัวเอาเอา
นี่แหละ
ไม่กินเลย
อืม
ละ
ไม่ได้เห็นใส่เลยตัวนี้อ่ะ
ได้ข้าวไหม้ปลาดอกแสบบ่
เอาลูกอ่ะ อ้าวมันจะสืบตาแล้วอ่ะเอามากินบังเมา
เออ มากินมันไม่อยาก แต่อยากทางแนวนั่นอยากอยู่ทางแนวนั่นคนตัวนั้น
เจ็บบ่เดา อยากอยู่บ่
อืม
พวก
ทำไปไทยครับเอ้ย
พวกมีอู้กินจะเถอะบักเมาเหรอบ่เป็นหยังคือว่าคัก
อืม
เออทำไปไทยครับเอ้ย
มากกว่า
มันสิบ่ได้กินข้าวบ่ติ
อืม บอก
ขนาดเฮือนไผมันยังบ่กินไปไทยเองแล้วแล้ว
อืม
เนาะน้ำนัวขนาดเนาะ
ย่อเพิ่มอืมดีเลยไทยน้ำมันหลายเนาะ
สองหัว ที่แล้วจะมาต้มมันนี้มันก็ไม่ใช่ยากมันได้เลย
หมายว่าถามนึกหรอก
อยากกินดอกแนวเสียบมาเอาไว้เบิดเลยว่ามาเอามาไม่จำปอน
เบิ้ง ลูกจะไปนอนอยู่อู่ประมาณคืนเมื่อคืนกินข้าวพ่อ
เออก็ประมาณนี้
บักเมา
โยโอ้ โยโมทู
รู้ว่านั่นนี่มันอยู่หน้ามันออกมันอยู่
มีแต่ได้เจ๊เขามาบ่มากินเขาผู้เดียว
แนวนี้ยามา
โจเต่าน้ำติด เว็บอันไหนสงกรานต์เว็บอันนี้
เวทวิทย์สงกรานต์วิทย์ปีใหม่
ปีใหม่ เออเว็บปีใหม่
สงสารต้นหามแล้วไม่ลงหน้า
มากระซามัน
นี่ก็เราเจอกัน
กูบริกรมัน
โอ้ย โดนมาตัวอ่อน
มันใช่สุการหั่นแหละไผสิไปเป็นเหลือกในหมอมถือตัวอะไรก็กินตัวนั้น
เนี่ยโรย เรา
กินเลยแล้วเนี่ยพวกเจ้าเหลือกินตัวนั้นมันก็เหลือแต่ตัวนี้แน่เนาะ
อืม
เราจะได้มา
ย่อมาให้ข้างเที่ยงเที่ยงไกลๆกันอีกพอดี
ปี
เดี๋ยว
ใจจะ
พ่อต้อง
สิเจ้า
ได้พูดแบ่ง
แก้มา
พี่นางเขาสิเอาถุงตัวนี้ใส่มาให้เมื่อให้เจ้า
ก็ให้เจิมใช้ใช้จับโทรศัพท์
เออเท่ออก
ถุงตัวนี้มันหยากมันอยากเห็ดเละๆยามเฮาอันนั้น
เออคนจับไม่ใช้ประกรณ์ก็โอนประไม่ไม่โอนก็เตอเจิม
ปันกันกินแนวแสบ
แซ่บ
ก็เพลง
สุดหนังกับ
น้ำยังบ่เหลือนี่
ยายอย่างนี้
ตัวนี้หันเกี้ยงตัวนี้
ตัวนี้สิเทใส่
อยู่ความอู้แล้วกินบ่เบิดมันจะเค็มจังหน่อยสดบ่ได้ได้ตัวนี้ กินแล้วยังตักให้อยู่ได้ตักให้เอามืออยู่นี่
มือแบ่งกันกับปลาพลอยได้สิใส่ถุงเดียวกันเด้
เออเออ
ได้ก็ได้
ทั้งได้กินทั้งได้มื้ออ่ะพุ่น
เรามา เรามาเพลงหลอก
ปลาแหละ
หลอกกระยาหลอกหลอก
หนังมันบ่คอย
พอบักสั้น
หลอกวายก็กระยาหลอกตามมาเว้ยกันไปบอก
มาได้
ยายจะ
แล้วแล้ว ล้างถ้วยมันไม่วิ่งเหี่ยว
เราก็มาเล่นคุยเด้อตารางเรื่องไรไม่ ได้ไปอันปืน
แค่นี้จะเป็นน้องคุ้ยมันร้ายเนี่ย
มาคุยจะตั้งไงเลย
โอ้ที่มีเงินมาใส่ ออกอันนั้นออกจาก
ตัว ตัวไม่เบิร์ดออก แล้วก็เอากำมันไหนมันเป็นการนั่งตลอดนั่ง
มามา
กินแล้วแล้วก็เมื่อได้ไปอู้บาดนี้
เออเออเหรอเนี่ย
เมื่อปลาเทิงได้กินเทิงเอาไหนำโหตั้งไหกับบักลายมัน
บ่มีหยังสำนั่นแหละ
อืม
อะไรข่อยมาเขายังมียังมาไหคือกัน
มีหยังให้
เมื่อก้อนมานี่
มื้อหน้ามาใหม่
เอออยู่ดีแม่
เออมือน้ามาใหม่อยู่บัดนี้
ไม่มีไม่มียังกับมาดูเองดี
มาดูแหงดีบ่
สิพาไปหาน่ะ
อืม
หาแนวกินแหละ
เลยว่าโอ้ลูกไฟดุละเที่ยวมาหาเมียหยา
<laughs> เขาก็ว่าแล้วปีนี้ดุได้ลูกไปเที่ยวมาหาหยาปีนี้
มาเบิ่ง มาดูแห่งดี ปีละเทือยังบ่ได้มา
มีแต่ลูกไฟน้อยเที่ยวมาดุกันเนาะ
เออ เออ
ลงบ่รถทำไมน้ำมันแตก กินแล้วแล้วก็เมื่อ กินแล้วเลยก็เมื่อนั่นทุกคน แม่ย่าเพิ่นก็อยากให้ลูกไผ่ได้กินว่าแต่ได้แนวกินเพิ่นก็โทรให้อาโทรบอกให้ไผ่มาเอาได้ <laughs> แม่อูก็ได้ ไปเมื่อบัดนี้ก็ลูกชายนี่ลูกชายมาแล้วไปเล่นกับน้อง เกือบกะเสียนี่ใส่อยู่ถุงเท้า
กิน
จะไปเหียจะใส่เกือบเพิ่นเล่นอยู่กองเพื่องนี่มีขางเดียวไปบ่มีใส่บัดนี้ ใส่หัดเอ้าตัวนี้ บอกอู้เลยบ่
คอยว่างกันนะคนเดียว แน่ก็อีกเด้อ
โม่ข่อยเมื่อก็เด้อข่อยมาแย่กบอีกบอกอูก็ได้
แล้วก็ตามมันมาเลยมันได้เห็นเอง
ไปเด้อป่าเมื่อเด้อ
ฮะ
บ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแน่ติ บ๊ายบายป้าแน่บ๊ายบาย
จะไป
เออบาย เอาไปก็บาย
บาย
บายกินข้าวแล้วแล้วก็เดินทางเมื่อได้ทุกคนบัดนี้ เมื่อบ้านเฮาเองบัดนี้
เอง
เมื่อบ้านเฮาเองนั่นล่ะ
เอง
เออ
กลับบ้าน
จะจะรับเด้อขี่รถเด้อ
กลับบ้านยังกลับบ้าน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 เอาแผลกลับบ้านกลับบ้าน
เข้าใจบ่ จะจะรับเด้ รับแม่ขับรถมือเดียวบ่ได้ได้ทางมีแต่พงซ้ายเข้าใจบ่
เออ
โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจะออกค่ะสิขอจบไปส่ำนี้ ขอขอบใจเบิดทุกคนที่เขามาเบิ่งมาชมจะได้กระถาติดตามคลิปต่อไปในเด้อฝากเป็นกำลังใจให้สะออกแน่